สวัสดีค่ะพี่น้องพามาชมหางเครื่องค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศหางเครื่องบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายเคลื่อนค่ะพี่น้อง ถ่ายเคลื่อนอุบลรัตน์ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศถ่ายเขื่อนค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ถ่ายเขื่อนค่ะ มีเรือค่ะ มีเรือของชาวบ้านออก หาปลา กินหาปลามาขายค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศถ่ายเขื่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งเกษตรหมูเพิ่นสิไปไสค่ะพี่น้องเพิ่น เกษตรหมูอย่าสิไปไสล่ะนั่น เขาป้าไสอีก ป้าโถ เพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นมาถ่ายรูปค่ะพี่น้องโอ้ยพอแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ ชมบรรยากาศถ่ายเขื่อนค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชม บรรยากาศถ่ายเขื่อนค่ะพี่น้องมีเรือ พี่น้อง เพิ่นทำมาหากินออกหาปลามาขายหาอยู่หากินค่ะพี่น้องเพิ่น นกกระบินบู๊บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศท้ายเขื่อนค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง มีเรือ ของ ชาวบ้านจ้ะเพิ่น มาหาปลาออกหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องท้ายเขื่อนค่ะ ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศค่ะ สวัสดีค่ะ